อาถัดไปเป็น
ยังยังอยู่กับผู้สูงอายุ
เงินพิเศษผู้สูงอายุนะฮะก็ได้อีกเด้งหนึ่ง สำหรับผู้สูงอายุ
ไม่เอ๊ย เดี๋ยวก่อน ไม่ ไม่ ไม่เกี่ยวกับเมื่อกี้ใช่ไหม?
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยวกันอันนั้นเด้งที่หนึ่ง
โอ้โฮ อาๆ
อันนี้เด้งที่สอง
ครับ
แต่ว่าเด้งที่สองเนี่ยสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อ๋อ
นะอ่าอันนี้นะ
เฉพาะที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับเฉพาะอืม
ครับผมอ่า ซึ่งผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐก็ได้รับการเติมเงินพิเศษ
ครับ
จากคณะรัฐมนตรีซึ่งเงินเนี่ยจะโอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเป็นพิเศษทุกเดือนนะครับโดยงวดแรกเนี่ยโอนไปแล้วเมื่อวันที่
อืม
ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
คือเท่ากับว่าที่คุณต้นบอก บอกก่อนหน้าเนี้ย
อืม
ก่อน ก่อน เอ่อ เรื่องบัตรสวัสดิการแห่งรัฐเดือนพฤษภาเนี่ย
ครับ
ไอ้ สองร้อยสามร้อย คือได้ปกติอยู่แล้ว แต่ถ้าเป็นผู้สูงอายุจะได้ไอ้ก้อนนี้อีก
ใช่ ใช่ถูกต้องอันเนี้ยสำหรับผู้สูงอายุที่มีบัตรสวัสดิการแห่งรัฐ
อืม ครับ อืม
นะครับก็ได้ไปแล้วงวดแรกก็คือ ยี่สิบสาม เมษายนที่ผ่านมา
ครับ
ได้ สองร้อยห้าสิบ บาทและ ห้าร้อย บาทตามเกณฑ์รายได้
อืม
ซึ่งเงินในส่วนนี้ กดเป็นเงินสดได้
ครับ
หรือว่าท่านไม่อยากกดเป็นเงินสดก็เอาไปรูดซื้อของก็ได้
แล้วแต่บริหารจัดการอืม
ตามสะดวกเลย นะครับได้ไปแล้วนะถ้ายังไม่กดก็ไม่เป็นไรเงินสะสมอยู่ในบัตร
ไม่ ไม่ใช่ว่า ช หาย
ไม่หาย
ไม่หายนะ
อ่า
อ๋อ คือสามารถใช้ได้ตลอดระยะเวลา
ครับคือพอเงินเข้าเนี่ยตามตารางวันเนี่ยท่านยังไม่ต้องรีบไปกดในวันนั้นเพราะเดี๋ยวจะไปกันเยอะ
กันยายน อืม คือ <chuckles> ใช่
ก็จะเป็นเสี่ยงโควิดก็รอสักระยะหนึ่งค่อยไปกดก็ได้นะ
ใช่ ครับ
อ่าตารางโอนตามนี้เลย ยี่สิบสาม เมษายน สองร้อยห้าสิบ บาทถึง ห้าร้อย บาท
อืม
สิบห้า พฤษภาคม ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท สิบห้า มิถุนายน ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท
ครับ
สิบห้า กรกฎาคม ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท สิบห้า สิงหาคม ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท สิบห้ากันยายน
อืม
ห้าสิบถึงหนึ่งร้อย บาท โอนเข้าบัตรสวัสดิการแห่งรัฐนะครับตามวันตามนี้เลยก็เอาบัตรไปกดเงินสดจากตู้
อือฮึ
เอ ที เอ็ม ของกรุงไทย กดเงินสดออกมาใช้ได้เลยหรือถ้าไม่อยากกดเงินสดก็เอาไปรูดซื้อของกับร้านธงฟ้าก็ได้
อืม โอ้โฮ ผู้สูงอายุที่มีบัตรนี้ก็ สอง เด้ง อย่างคุณต้นว่า
ได้สองเด้งเลยนะครับแต่ถ้าเกิดท่านผู้สูงอายุที่ไม่มีบัตรก็ได้เด้งเดียวก็คือในส่วนของเบี้ยยังชีพ
<chuckles> อา อืม
นะครับโอ้นี่เราก็ชุดใหญ่นะอ่าชุดใหญ่เลย
อา ชุดใหญ่จริง
ครับ
นะครับ แม่เป็นของขวัญ อ่า หลังจากสงกรานต์ <laughs> นะครับ
โอ้โห